มีใครบ้างไหม ที่รู้จักโลก รู้จักชีวิตที่แท้จริง ซึ่งอยู่นอกเหนือจากสิ่งที่ตาเรามองเห็น เมื่อเราสามารถฝึกจิตใจจนสามารถเข้าสู่สภาวะจิต เหนือสำนึกชั้นที่สองนี้ได้ อวัยวะรับความรู้สึกต่างๆของเราจะไวขึ้น และรู้สึกได้ถึงคลื่นต่างๆรอบตัวเรา จิตสำนึกของเราจะแผ่ขยายขึ้น จนเรามีความรู้สึกเหมือนกับว่า เราเป็นส่วนหนึ่งของโลก ของจักรวาลแห่งความไม่สิ้นสุด คนที่สามารถพัฒนาจิตใจจนถึงสภาวะนี้ ผู้ที่เข้าถึงสภาวะนี้จะมีชีวิตที่อิสระเสรี อยู่เหนือกาลเวลาและอาณาเขต มีความเข้าใจโลก เข้าใจชีวิตอย่างแจ่มแจ้ง จะมองโลกซึ่งคนปกติเห็นว่าเต็มไปด้วยความทุกข์ ความสุข ความเจ็บปวด การพลัดพราก เป็นเพียงละครฉากเล็กๆเพียงฉากหนึ่ง ที่เกิดดวงตาล้ำลึก เลิกติดยึดกับสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เพราะเขาได้เข้าสู่สภาวะของคน ที่เข้าใจชีวิตอย่างแจ่มแจ้งแล้ว โยคีผู้หนึ่งเดินเข้าไปในพระราชวังด้วยท่าทางองอาจน่าเกรงขาม จนไม่มีผู้ใดกล้าห้ามปราม โยคีเดินเข้าไปหาพระราชา ซึ่งประทับบนบัลลังก์ และพูดว่า ข้ามายังโรงเตี๊ยมริมถนนแห่งนี้ เพื่อหาที่นอนพัก พระราชาทรงตวาดว่า นี่คือวังของฉัน ไม่ใช่โรงเตี๊ยม โยคีกลับตอบ ด้วยใบหน้าเรียบเฉยว่า เมื่อก่อนที่นี่เป็นของใคร ท่านทราบหรือไม่ พระราชาทรงตอบว่า ก็เป็นของพ่อข้าน่ะสิ โยคีถามต่อไปว่า ก่อนนั้นเล่า ที่นี่เป็นของใคร พระราชาตอบด้วยความฉุนเฉียวว่า ก็เป็นของปู่ข้าน่ะสิ โยคียิ้ม และกล่าวว่า ถ้าใครต่อใครก็เคยมาพักอาศัยที่นี่ แล้วก็จากไป ท่านยังจะไม่เรียกสถานที่นี้ ว่าโรงเตี๊ยมริมถนนอีกหรือ นี่คือตัวอย่างของชีวิตของคนที่เข้าถึงการพัฒนาจิตใจ ผู้ที่เข้าถึงชีวิตที่มีอิสระเสรี อยู่เหนือกาลเวลาและอาณาเขต ทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจ และมองเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามความเป็นจริง การเห็นสภาพตามความเป็นจริงของโลกและของชีวิต คนส่วนมากมักจะหลงติดยึดติดกับสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เช่นความเป็นหนุ่มเป็นสาว ทรัพย์สมบัติ คนหรือสิ่งของที่รัก และอื่นๆอีกมากมาย และคิดว่าตัวเองจะได้เป็นเจ้าของสิ่งต่างๆเหล่านี้ตลอดไป แม้ว่าเราจะเคยเห็นความชราของคนที่มีอายุมากขึ้น เคยเห็นคนที่ร่ำไห้เสียใจ เมื่อสูญเสียคนรัก หรือสิ่งของที่รัก แต่เรามักจะลืมคิดไปว่า วันหนึ่ง เราจะต้องแก่และตายในที่สุด วันหนึ่ง เราจะต้องสูญเสียสิ่งที่เรารัก หรือคนที่เรารัก วันหนึ่ง เราจะต้องจากสิ่งที่เรารักไป ผู้ที่เข้าถึงจิตเหนือสำนึกชั้นที่สอง แล้วจะเกิดดวงตาพิเศษ ที่แตกต่างจากคนธรรมดาทั่วๆไป ที่สามารถมองเห็นความจริงของโลก ของชีวิต ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ซึ่งบุคคลเหล่านี้จะปราศจากความเสียใจต่อการพลัดพราก การสูญเสียสิ่งที่รัก และไม่มีความเกรงกลัวต่อความตาย นักปราชญ์ผู้เข้าใจโลก เข้าใจชีวิต ตามความเป็นจริงคนหนึ่ง ลงเรือข้ามมหาสมุทร พร้อมกับผู้โดยสารคนอื่นๆ ระหว่างทาง เขาพร่ำสอนทุกคนว่า จงระลึกอยู่เสมอว่า สิ่งเดียวที่จะกั้นพวกเราจากทะเลลึก ที่จะทำให้เราตาย เมื่อไหร่ก็ได้ ก็คือไม้กระดานแผ่นบางๆเท่านั้น คนโดยสารซึ่งกำลังสนุกสนานกับการเดินทาง ไม่เข้าใจ และรู้สึกรำคาญในคำสอนของนักปราชญ์ จึงบอกให้นักปราชญ์หยุดพูด คืนหนึ่ง เกิดมีพายุใหญ่พัดเรือแตก คนจมน้ำตายหลายคน นักปราชญ์และคนที่เหลือ เกาะเศษไม้กระดานลอยคออยู่ในทะเล ผู้โดยสารเหล่านี้อยู่ในสภาพตกใจขวัญเสีย แต่นักปราชญ์กลับมีอาการเฉยๆไม่ตกใจ ต่อมาเมื่อทุกคนขึ้นฝั่งได้แล้ว ต่างก็ถามนักปราชญ์ผู้นี้ว่า ทำไมท่านจึงไม่ตกใจ ทั้งๆที่ท่านกำลังอยู่ในสภาพที่น่ากลัว เช่นเดียวกับพวกเรา นักปราชญ์ตอบว่า ฉันได้บอกพวกท่านแล้ว และฉันได้ระลึกถึงสิ่งที่ฉันบอกอยู่ตลอดเวลาว่า สิ่งเดียวที่กั้นพวกเราไว้จากความตายที่อาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ คือไม้กระดานแผ่นบางๆเท่านั้น นี่คือการเห็นสภาพตามความเป็นจริงของโลก และของชีวิต สามีภรรยาคู่หนึ่ง ซึ่งเฝ้ารักษาพยาบาลบุตรชายของตน โดยความเป็นห่วงจนหลับไป เมื่อทั้งคู่ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ก็พบว่าบุตรชายที่ป่วยหนักได้เสียชีวิตแล้ว ภรรยาได้แต่ร้องไห้คร่ำครวญ แต่สามีกลับสงบนิ่ง จนภรรยาร้องถามว่า หัวใจของท่านทำด้วยหินละกะมัง ท่านจึงไม่มีความโศกเศร้าเสียใจเลย สามีตอบว่า เมื่อคืนนี้ฉันฝันไปว่าฉันได้เป็นกษัตริย์ ซึ่งมีมเหสีที่สวยงามมาก และมีโอรสถึงเจ็ดองค์ พอฉันตื่นขึ้นมา ทุกสิ่งทุกอย่างในฝันของฉันก็หายไปสิ้น และฉันก็มาพบอีกว่า ลูกชายฉันได้ตายไปจากแล้ว ฉันจึงสงสัยว่าฉันควรจะร้องไห้เสียใจ โอรสเจ็ดองค์ในฝัน หรือลูกของเราที่เพิ่งตายจากไป ฉันยังตัดสินใจไม่ได้ จึงสงบนิ่งเช่นนี้แหละ นี่ก็เป็นตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่งของการเห็นสภาพตามความเป็นจริงของโลกและของชีวิต คนละหนึ่งไลค์สำหรับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นธรรมทาน และอย่าลืมติดตาม Lucky Duck โชคดีมีเป็ด ช่องของพี่เป็ดไว้ด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ